บอลมาคลองให้เร็วนะครับให้กันไม่แม่นเสียบอลไปชนาธิปได้บอลเอาครับชนาธิปโดนเกี่ยวไว้นิดนึงแต่ยังครองบอลได้เอาครับลากตะลุยขึ้นไปชนาธิปไหลบอลออกมาทางด้านซ้ายให้กับซึงะซึงะเปิดเลียดเข้ามาไม่ถึงทาง
แอนเดอร์สัน
โลเปสนะฮะ คนที่ลุยมาฟุกุโมริใช่ไหม
ลูกนี้ ใช่ครับลูกนี้
จังหวะนี้ไปไม่ได้ไหลบอลคืนให้ชนาธิป แปะคืนมาฟุกุโมริ เปลี่ยนเข้ามาฟุกุโมริ ให้ชนาธิปสวยเอาครับชนาธิปลูกนี้จะแหวกเสียบอลไม่ได้ฟ้า
เกมล่าสุดก็ยิง FC โตเกียวได้
ซึงะหยอดเข้ามาแต่งแล้วเข้าทางของฮวนอาราโน่ได้ยิงฉลับมาแล้วลูกนี้เรียบร้อย1-0ครับนากาโตะยิงประตูให้กับทาง Kashima Antlers ขึ้นนำในนาทีที่ต่อไปฟุกุโมริให้ชนาธิปโอ้โหหลอกลูกนี้สวยมากเอาครับชนาธิปหลอกไปหลอกมาแล้วจิ้มมาให้กับโคมาอิมาประคองสั้นเล่นสั้นครับให้ชนาธิป ฟุกุโมริ ไหลมาจะให้คาเนโกะมาหาแต่ว่า เปิดเข้ามาชนาธิปเกี่ยวติดแล้วจิ้มคือหลังกลับมาทาคามิเนะล่วงลงไปผู้จะสร้างมาซื้องะไหลมาให้กับทางชนาธิปโยกมาแล้วเปิดด้วยขวาเข้ามาโดนสกัดได้โดยทางมาชิดะอีกครั้งหนึ่งมิยาสวะให้มาชนาธิปหยอดออกซ้ายมาซึงะเปิดเลียดเข้ามาโคมาอิโอ้โห
มันไม่ดีครับ ชนาธิปครับกระดกให้ไดกิซึงะครับเติมทางฝั่งซ้ายจับบอลแรกดีแล้วตบเข้ามาแล้วดูครับโคมา
โด่งขึ้นมาติดฟุกุโมริ ชนาธิปคืนกลับไปให้กับซึงะ ไหลบอลมาให้กับชนาธิปได้พลิกแล้วชนาธิป ล็อกมาเข้ามาในกรอบเขตโทษล็อกอีกทีหนึ่งและไหลบอลมาแถวสองลูกนี้ได้ยิงครับโอ้โหโดยตัวอย่างฟูไกครับมามงได้บอลตกมาแล้วลูกนี้ได้ยิงโอ้โห 2-0 หรือเปล่าอุเอดะ โอ้โหยังไม่มีธงขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดู VAR ก่อนว่าล้ำหรือเปล่ามีชนาธิปครับมาให้ชนาธิป คืนกลับไปเกมมาตั้งกันใหม่อยู่ที่ฟุกุโมริที่เป้าแล้วเปิดลูกนี้เข้ามาทานากะยิงลูกนี้เอาแล้วครับไล่มาแล้ว1-2ครับฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรจากทางชุนตะทานากะอีกที ชนาธิปเอาบอลไปโดนส้นครับ ให้อินุไก เปิดติดชนาธิปเอาแล้วครับชนาธิปได้บอลชนาธิปจังหวะนี้เจอโคอิซุมิครับเข้ามาบังเหลี่ยมไว้ชนาธิปยังหลอกไปได้เอาครับชนาธิปไปสุดเส้นแล้วหยอกมากโอ้โหเข้ามาอีกยิงลูกนี้ก็ไปติดเซฟอีกโอ้โหถือว่าได้เปิดได้สวยนะครับแล้วโคมาอิมาตามนัดด้วย
โอ้โหเกือบเป็นแอสซิสต์ที่2ของชนาธิปครับ วันนี้นี่กล้าลากกล้าลุยจริงๆครับดูครับเอามาอยู่ครับผู้เล่นคาชิมะนะครับเจอ
กิซึงะมาชนาธิป เสียบอลไปแล้วครับโดนประกบ
ครับ
โอ้โหอยู่ดีๆเกือบเสียเอาครับชนาธิปไหลบอลมาโคมาอีกครับโดนแย่งไปได้ บอลของโดอีบ้างลูกนี้นี่มันแป๊กครับเอาครับมาอีกทีหนึ่งชนาธิปจิ้มไม่ตรงกับแอนเดอร์สันโลเปส ไดกิซึงะให้ชนาธิป ไปที่ซึงะ ได้ทูมีไคฟูไกให้มาที่ชนาธิป เปิดเปลี่ยนแกนออกมาจะให้โคมาอีเอาแอนเดอร์สันโลเปสโอ้โห
แฟนบอลซัปโปโรนี่เสียดายครับลูกนี้
ฝากมาที่ชนาธิป มาวนหลอกไปหลอกมาชนาธิปฝากบอลสั้นๆให้ฟูไกลูกนี้ปะทะกับเลโอซิวายังลุกไม่ขึ้นนะครับแต่เกมเดินต่อชนาธิปได้บอลไหลบอลมาให้กับซึงะ ไดกิซึงะ มิเนะ เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ชนาธิป ตรงเพื่อนครับชนาธิปบอลแรกจับไม่ดีนะครับ
ต่อหน้ามิชาเลยครับ
กุมริตวัดขึ้นมาเอาครับชนาธิปได้บอลชนาธิปโยกมาชนาธิปยังไงครับโอ้โหแล้วสุดท้ายไม่ผ่านครับพยายามจะแย่งกันอยู่แอนเดอร์สันโลเปสเอาบอลมาได้แอนเดอร์สันโลเปส ชนาธิป ยังครองบอลได้อยู่เวดา ชนาธิปเข้าไปแย่งตามประกบอยู่ สุดท้ายบอลออก
แค่แต้มเดียวครับยังหวัง3แต้มอยู่ครับ
ตีเสมอต้องมาให้เร็วชนาธิปคืนกลับไป ทานากะเปิดมาไดกิซึงะพักแล้วคืนกลับมาลูกนี้ชนาธิปยิงเอ้าลูกนี้ โอ้โห พยายามจะ
คืนมาชนาธิปยิงและดูมาถึงโคมิโอ้โหแปรเปลี่ยน
บอลเก็บได้ครับทากามิเนะ ให้ชนาธิป เลี้ยงแหวกแหวกแหวกไปแล้วเข้าช่องมาให้กับแอนเดอร์สันโลเปสติดทานากะ แอนเดอร์สันโลเปสชนาธิปตวัด ทิ้งออกไปก่อนเจโบทรอยมงแล้วก็ชนาธิปมาลูกนี้พยายามตวัดได้โอกามุระมาคาเนโกะแหวกเข้ามาเอ้าแล้วลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินว่าไง
ฝั่งคาชิมะแอนเลอร์ดูครับแตะลอดวางขาสวยมากแล้วเจอกระแทกจากข้าง
กับโอกิ แอนเดอร์สันโลเปสลูกนี้หลอกซ้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ2-2ครับซัปโปโรตีเสมอคาชิมะแอนเลอร์ได้สำเร็จ
โอ้ต้องบอกว่านิ่มนวลจริงๆครับลูกจริงของแอนเดอร์สัน
เหมือนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ชนาธิปเอาละครับได้บอลแล้วลูกนี้โดนสกัด
มาครับ
ฟุกุโมริ แปะคืนมาแบบนี้เอาครับชนาธิปได้บอลชนาธิปหลุดเข้ามาชนาธิปลูกนี้ตอกส้นมาจังหวะนี้เจโบทอยได้บอลเปิดเลียดเข้ามาซึงะทุ่มมาเจโบทรอยให้ชนาธิปมาแต่โดนจิ้มไปนิดนึงเสียบอล เจมงได้แต่มาติดทางฟุกุโมริ ชนาธิปตอนนี้นี่ไม่ได้บอลง่ายๆครับจังหวะนี้ไปทำฟาวล์ด้วยชนาธิปลูกนี้เปิดมาให้กับโคอิซุมิ ชนาธิปมาแย่งได้และจังหวะนี้เป็นบอลของทางซัปโปเข้ามาตรงกลางทากามิเนะเปิดมาอ้าวครับบอลอยู่ที่ชนาธิปแม่มันพันแข้งพันขาและทิ้งตัวล้มไม่มีอะไรครับ ชนาธิป ไหลขวางเข้ามาฟุกุโมริ เปิดขวา ชนาธิป มาที่ฟูไก ฟูกุมะอยู่ครับลูคัสให้มา Chanathip เข้าขวาแล้วโอ้โหลูกนี้แม่ข้ามคานไปแบบน่าเสียดายจริงๆครับน่าจะยิงได้ดีกว่านี้
โอ้โหกดไม่ลงครับจังหวะของ Chanathip Songkrasin เนี่ยครับ ถ้าเข้านี่หล่อเลยครับจังหวะนี้แต่เสียดายครับที่มันข้ามคานลูคัสให้มาสวยครับลู Chanathip ดึงจังหวะหาช่องแล้วช่องเปิดครับก่อนปั่นด้วยขวาโอ้โหยิงน้ำหนัก
ชนาธิปไม่ได้เหมือนกันโอ้โหชนาธิปนี่ตอนนี้พลิกไม่ได้เลยนะครับลูคัสโยกตัดเข้ามาฝากบอลที่ Chanathip ลูกนี้จะเปิดแม่ติดมาที่ลูคัสใหม่ลูคัสให้ได้ทุ่มให้กับ Chanathip มาอยู่ที่ลูคัส จะให้ Chanathip แต่ตัวทีเดียวครับเอนโดหลุดไปได้แต่ไม่ผ่านทางฟุกุโมริ Chanathip บ้าง Chanathip ก็ไม่ผ่านแต่ยังมีลูคัสมาช่วย ลูคัสขึ้นโหม่งไม่ได้แต่มาถึง Chanathip เอาครับ Chanathip เข้ามาตรงกลางแอนเดอร์สันโลเปสลูกโหคนเดียวนี่โดนลุม 3-4 คน แล้วก็จังหวะของทางคาชิมะ Chanathip มาช่วยเกมรับครับตวัด 5 ของเกมหรือเปล่า บอลเล่นกันสั้นๆเอน โดให้มาที่อาราซากิ เป็นบอลของ Chanathip โอ้โหโดนลุม Chanathip อย่าแหวกสุดท้ายไม่ได้เฟอร์นันเดสมาที่ Chanathip ขวางมาทานากะ
ทินและผมพนุวัฒน์นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า